เอาละสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาประกอบไอ้เครื่องบินกันสักทีนะผมจะมาทำชิ้นส่วนแล้วตอนนี้รู้สึกว่าผมจะหาไอ้บอสไม่เจอนะไอ้พวกบอสคือว่า ขี่เรือหามันยากนะเราจะมาประกอบฮอไปเลยดีกว่า อือเรามีชิ้นส่วนฮออยู่แล้วก็ไอ้เครื่องบิน มันเป็นเรื่องตอนจบไหม อันนี้อาจจะใช่นะเดี๋ยวผมจะประกอบไป นี่ก่อนชิ้นส่วนฮอก่อนนะฮะเดี๋ยวตัวนี้แป๊บนึงฮะรู้สึกว่าแถวบ้านเรามันจะมืดเกินอ้าผมรวบรวมตะเกียงมาไว้เยอะ นี่ <laughs> สว่างขึ้นหน่อยนะแล้วก็ทางเดินด้วย โอเค โดนน้ำไม่เป็นไรนะนี่คือจะเป็นแบบระบบแบบ เขาเรียกว่าระบบทันสมัยพอสมควรนะเพราะเวลามืดปุ๊บมันก็จะติดให้ปั๊บเลยอะ ไอ้หลอด แอล อี ดี ตัวนี้เนี่ยคีย์บาร์ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวบ้านเราต้องสว่างนะ เหมือนวางทอสในไมน์คราฟเลยเว้ย <laughs> วางไว้ทั่วบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มานี่ดีกว่า มานี่มานี่มานี่ มาแถวน้ำกินดีกว่านี่ โอเจอา เราจะได้เวลากินน้ำเราจะได้กินง่ายนะแล้วก็นี่ฮะ โปเตโต้ โตแล้วเก็บมา เก็บไป เฮ้ยเอานี่ยังไม่โต ตัวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ใช่โอ้นี่เก็บแล้ว <laughs> โอ้นึกว่ายังไม่โตที่ไหนได้เก็บแล้ว โอเคไป ยัดใส่ในถุงแล้วก็เราจะกันน้ำมันไว้เหมือนเดิมฮอมันน่าจะใช้น้ำมันเหมือนเดิมนะฮะ เก็บไปแล้วก็หาไม้อีก เออไม่ได้ฟาร์มไม้แถวบ้าน <laughs> แถวนู้นมาเลยนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะแถวบ้านเราน่าจะพอมี พอมีแล้วนะ นี่ให้ป่ะ สักท่อนสองท่อนไหมอุ้ยนี่นี่นี่ครับมี เฮ้ย โอ้ไอตู้คอนเทนเนอร์ ว่าอะไร <laughs> โอเคเราจะกันน้ำมันรอสัก มันมีน่าจะพอสองถังนะ กัดเสร็จแล้วก็เอาไปนี่เลยฮะ ประกอบฮอ อ่ะแล้วก็การ ตามหาบอสผมไม่รู้ว่าจะล้มเลิกมันดีไหมคือตัวนี้ผมหาอะไรไม่เจอเลย หรือมันจะอาจอยู่ที่ อื่นก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ตอนนี้เอาไว้ก่อนไว้ก่อน <laughs> อยู่ในเกาะสักพักก่อนนะเดี๋ยวผมกลัวหลงทางอีกเมื่อกี้ผมก็หลงทางนะกว่าจะมาถึงนี่นี่แบบโอ้โห ใช้เวลานานมากนะฮะ โอเคเก็บนี่ก่อนเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ใช้เยอะฮะไป พี่หมูกับฉลามนี่ผมยังไม่ได้นี่เลย แค่นี้ก็พอโอเคแล้วก็วางที่ไว้แถวๆนี้แหละ โอเค ปุ๊บเรียบร้อยโอ้โห skill up อีก ตอนนี้ skill เต็มยังเนี่ย ยังไม่เต็มอ่ะเหลือ hunter กับ cook นะครับแล้วก็ พวกแอททง attack ครับของนี่นั่นไปแต่ก็ยังไม่เต็มเลยแต่ตอนนี้เอาไปเตรียม เตรียมไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะ เราทำไปทุกอย่างแล้ว โอเคเดี๋ยวมาทำชิ้นส่วนกันเลยดีกว่า คือตอนแรกกะว่าจะทำตอนเช้านะแต่ตอนนี้เออบ้านเราสว่างแล้วไงอ่ะ มันไม่มืดนะอยู่ไหนวะอันนี้นี่ เขาให้มาสามชิ้นนะฮะทั้งหมด ถ้ามันหายก็คือ ไม่รู้ว่า <laughs> ถ้าหายก็คือหายนั่นแหละนะ ไอ้โหลน้ำนี่มาจากไหนวะเนี่ย โอเคงั้นขอวางไว้แถวนี้เลยแล้วกันคือยังไม่ได้ใช้อ่ะ ถ้าไว้เก็บน้ำก็ค่อยว่ากันไปอย่าง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องเก็บน้ำนะกองน้ำไว้ด้วยเลย เดี๋ยวไม่มีน้ำกินนะเราจะอยู่ก่อนนี้อีก สักพักหนึ่งแล้วค่อยออกไป น่าจะหาใบปาล์มมาใส่ <laughs> โอเคไว้นี่แหละ มะพร้าวน้ำดื่มเก็บ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูชิ้นส่วนกัน คือค่อยมาแค่สามชิ้นนะครับ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะเนื้อเรื่องเขาบอก story แต่ผมไม่รู้ว่าปลดล็อกยังไง ไอ้สามอันนี้น่าจะเป็นบอสไหม story ตัวเนี้ยไอ้ที่เป็นรูปถ้วยนะครับแล้วก็ไอ้ฮอ อ๋อนี่น่าจะเป็น craft ไหม craft ของฮอเหรอ craft ชิ้นส่วนฮอปะ โอเคไม่ต้องรีโหลฮะเรา craft มันเลยแล้วกัน ไม่ฮะชิ้นส่วนฮอทั้งหมดไอ้บอสเฮ้ยเวลหกอะไรเวลหกวะ skill การ craft เหรอ <laughs> เดี๋ยวดิ โอ้เวลหกทุกอย่างอะฮะ มันต้องใช้ขวานปะ ขวาน เอาครับครับได้เออครับได้ เอ้ยเดี๋ยวคือเราเวลหกแล้วเหรอ แป๊บนึงฮะดูเวลก่อนอะไรเวลหก skill การ craft เหรอ เออหกเฮ้ยมันมันสูงสุดคือเจ็ดเอาแล้วเวลหกแล้วดิวะตกใจหมด <laughs> เดี๋ยวต้องทำโครงก่อนปะ เฮ้ยอ๋อใช่ฮะต้องทำโครง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เขาให้มาสามชิ้นส่วนตอนแรกนะผมก็นั่งคิดอยู่เออมันสามชิ้นใช่ปะผมก็นึกว่าเขาให้เอาไปใส่ในไอ้เครื่องบินเมื่อกี้นะสุดท้ายให้เรามาทำไอ้ฮอแบบขับได้แบบเฉพาะของเราในตัวนี้แล้วก็จะเป็นเอาไปประกอบชิ้นส่วนใน เนื้อเรื่องตอนจบนะครับไอ้เป็นไอ้เครื่องบินเครื่องลำสุดท้ายที่เราไปเจอนั่นแหละนะครับก็ประมาณนั้น โอเคงั้นไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเรามาคราฟกันเลยดีกว่าโอเค อันนี้จะเป็นโครงของฮอเหรอแล้วก็ต้องมีเครื่องนะเครื่องยนต์เครื่องยนต์บอกเลยฮะเยอะ แถวนี้น่าจะมี <laughs> ใช้อะไรอะแบตเตอรี่ไป เอ้ยน่าจะ mark ไว้ ไอ้เครื่องยนต์กับไอ้นี้ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ เครื่องกรองฮะ นี่แล้วก็เครื่องยนต์เครื่องยนต์มา โอเคเครื่อง อ้าวนี่ติดตั้งเครื่องเลยฮะ โอ้ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลากไฟมาใกล้หน่อยดิ เออนี่เพื่อ เพื่ออรรถรสในการชมนะครับ เดี๋ยวลากนิดนึงโอเค แล้วก็ชิ้นส่วนต่อไป เบาะเขาให้ไอ้เบาะหนังนี้มาสามชิ้นใช่ปะ อ๋อเขาให้มาทำเอ้ยเดี๋ยวหรือว่าไอ้ชิ้นส่วนฮอที่เราจะไปเอานี่ก็คือต้องไปตามหากับบอสใช่ปะ เฮ้ยหรือมันจะใช่จริงอะเออว่ะว่าไอ้ชิ้นส่วนฮอที่เราไปเอามาก็คือเอามาทำฮอแล้วก็บินหาบอสอ่าเราหาทางแบบหาแบบเรือไม่ได้นะคือเขาบอกว่าถ้าเองจะเอาเรือขับหาบอสนี่เออฝันไปเถอะนะฮะนอนกลางวันเองก็หาไม่เจอหาทั้งชาติก็หาไม่เจอผมก็ว่างั้นนะ <laughs> นี่คือหาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลยหาสองรอบสามรอบแล้ว บางทีนะขี่ผ่านมันอาจจะเจอแต่นี่เออเงียบกิ๊บฮะไม่มีอะไรเลย โอเคตอนนี้เหลืออะไรบ้าง ไปทำต่อดีกว่า มัวได้พูดเออ เอาอะไรดีเบาะแล้วกันเอาไปพัดก่อนปะทำเบาะก่อนเลย ง้อแล้วก็ใบพัด ปับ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 เสร็จจังพี่เสร็จยัง น่าจะเสร็จแล้วนะ ขาดเรืออะไร เอ้ยไอ้นี่เหรอ เขาเรียกว่า เกน้ำมันเฮ้ยไม่ใช่เข็มใหม่นะ เข็มพวกเข็มนู่นนี่นั่นนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ หน้าปัดเออหน้าปัดเขาเรียกว่าหน้าปัด หน้าปัดปีเตอร์นู่นนี่นั่นนะเขาใช้ไอ้ ที่ไหนวะเนี่ยไอ้คล้ายๆกับแบตเตอรี่เขาเรียกว่าอะไรวะ วงเออแผงวงจรเหรอ เนี่ย electronic parts โอ้พวกของไฟฟ้าของไฟฟ้านะ โอเคครับเลย กดค้างแล้วครับครับไปได้ นี่ฮะ อ้าวเรียบร้อยฮะโอ้โหสุดสิ้น คือเฮ้ยเราลากได้ด้วยเฮ้ยเราเก็บได้ปะ แป๊บนึงฮะ เฮ้ยอะไร โอ้สตาร์ทเฮ้ยสรุปคือเก็บไม่ได้ใช่ไหม ชิบหายแล้วฮะ ถ้าสมมติว่าเราลงจอดกลางน้ำ แล้วจะทำไงลากไปเหรอ <laughs> แต่ถ้าสมมติว่าไอ้ฮอนี่พังนะก็คือจบเลยก็คือไม่ได้อะไร คือมันมีชิ้นส่วนแค่นี้อะแล้วก็มันต้องใส่น้ำมันใช่ไหม ใช่เว้ยใช่ด้วยน้ำมันเชื้อเพลิง แต่เดี๋ยวนี้ยังก้อยหมดโอเคงั้น ระหว่างที่ผมเก็บสมุนไพรอยู่นะฮะ ผมก็บังเอิญไปเจอสัตว์แบบอ่า มันเกาะนะฮะนี่ไอ้เจ้าหมูนี่ได้เวลาลองไอ้ spear gun นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แค่หมูเกิดไว้ไอ้งูก็เกิดอีกโอเคครับ ระหว่างเก็บสมุนไพรเราเจอสัตว์ร้าย <laughs> โอ้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้ำมันก่อนกองเสร็จยังวะ เออยังเลยยังไม่เอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาหรือจะเอาหรือเอออยากมาอยู่เป็นเพื่อนอีกไอ้ตัวหนึ่งเหรอไอ้ตัวนั้นมันยังใส่หัวไม่เสร็จเลยเองจะมาอีกเร็วหรือ โอเค จัดการ เฮ้ยเดี๋ยวใครเอา เรือไปห่างไอ้ท่าเรือจังวะ อ่าเฮ้ย spear gun อยู่นู่นไม่ใช่วะ <laughs> โอ้เวรละ spear gun อยู่แถวนี้นะฮะอยู่ในกล่องนั้นเหรอ อ๋องั้นเราก็ เสี่ยงตายวิ่งไป let's go ยิบมายิบมาแล้วก็โดดโดดอุ้ย ไม่น่ากระโดดเลย โอเค spear gun นะปืนแรงมา มาไอ้เจ้าหมู เองบังอาจมากที่ บังอาจมา เล่นกับข้าจะยิงโดนไหมเนี่ย จับจับจับชอบอ้าว มาดิครับมาดิไอ้เจ้าหมูมาเอ้ย ชาบอ้ายสามดอกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกองตู้ไอ้หมูบ้ากองไอ้หมูกองตู้ อือตายไหม เอ้าเดี๋ยวกูยิงโดนไหมเนี่ยอุ้ยไอ้บังอาจหลอกบังอาจหลอกบังอาจหลอกอ้าตายไปซะ เอาเมื่อกี้ ยิงโดนไหมเนี่ยโอ้โหแล้วดูมันพังกล่องดิ โคตรเบื่อเลยเว้ย อ่าตอนมีเจ็ดอ้าวยัดเคไปหมดเลย <laughs> เก็บเก็บไปก่อน ได้คืนกี่ดอกกัน หกอ้าวเวียนละ ไอ้เจ้าหมูไอ้ดอกนึงรู้สึกว่าผมใจนี่นะ จะยิงไม่โดนอะ ชัวร์เลยฮะหกดอก <laughs> อ่าเป็นเพื่อนเองอยู่ตรงนี้แหละนะ อีกดอกหนึ่งเหรอ นี่เดี๋ยวเก็บน้ำมันก่อนเก็บน้ำมันก่อน ออกมา ก็เดี๋ยวโอ้ยตัวนี้ไปใส่ด้วย กองไปฮะเราจะกองไว้เยอะๆนี่เผื่อจะได้ไปใส่ที่นู่นด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยว ไม้มา let's go เก็บไป เดี๋ยวเอามาเติมเลยไหม <laughs> อ๋อเดี๋ยวอย่าพึ่งนะฮะ ว่าเพิ่งเติมมาเดี๋ยวมันจะแบบจากรอง เดี๋ยวไอ้ธนูเมื่อกี้หายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยตอนนี้อาหารขาดแคลน เออเดย์สวายโวยี่สิบเจ็ดแล้วโอ้ย เราก็อยู่มานานเหมือนกันนะครับพี่ เก็บขอกินอาหารนี้เลยแล้วกัน รู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆเดี๋ยวมันจะไม่ได้กินวะ <laughs> เอาจริง อันนี้รู้สึกมันจะใกล้จบแล้วไงก็คือ มันมีเยอะประมาณยี่สิบมั้งยี่สิบหรือสามสิบไม่รู้นะฮะแต่กินไว้ก่อนดีกว่าขี้เกียจหาข้าวหาน้ำกินเอง <laughs> อ่ารู้สึกว่าฝนจะไปแล้วนะคือเขาไม่ให้เราขับฮอเวลาฝนตกนะฮะไม่งั้นฮอจะล่ม <laughs> โอเคตอนนี้น้ำมันพร้อม คนพร้อม ก็ไปโอเค ไปฮะลองฮอกันว่ามันจะแรงแค่ไหน เดี๋ยวผมเก็บถังไว้ในนี้แหละนะระหว่างรอ ที่มันกันอยู่อีก โอ้โหกันนานมาก <laughs> โอเค let's go เดี๋ยวไป ลองฮอกันเดี๋ยวหาที่ มันบินแบบนี้ได้เลยไหม ไอ้พวกนี้จะไปไหมโอเค start ก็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 เฮ้ยได้เลยเหรอ ขึ้นยังไง ไอ้นี่หน้าแล้วขึ้นยังไงขึ้นอ๋อขึ้นกดไอ้ ไฟบ้าว้าว ว้าว แล้วมีบอกทิศทางด้วยปะ มีมีครับมีมีนี่ เดี๋ยวจะไปข้างหลังเฮ้ย โคตรเจ๋งว่ะโอ้โห โคตรเฟี้ยวอะเร็วแรงด้วย ไปฮะตอนนี้เราขับฮอไปที่ไหน ตอนนี้ฉลามก็ไม่มาตามเราแล้วเลย เฮ้ยถ้าขี่แบบนี้มันดีนะคือมันมองเห็นได้ไกลกว่าไอ้ นี่ด้วยไง ไอเรือ อ๋อเราก็จะมองเห็น อะไรแปลกๆใหม่ๆได้คือตอนนี้ถ้าโอ้ยเอ้ย ขี่แป๊บๆโอ้โห รถไปเยอะจัดนะนี่คือหามาแค่นี้โอ้คือว่าผมต้องกรองน้ำมันไว้เยอะพอสมควรแล้วก็ต้องแบกมาเยอะพอสมควรนะฮะ โอเคสิ้นสุดแล้วกับการไอ้ลองหอหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปจอดไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าผมต้องทำไปที่กองไอ้น้ำมันเพิ่มสักนิด เพราะมันช้านะครับคือ บอกเลยว่าถ้าจะ ไปทั้งหอแบบนี้ถ้าน้ำมันหมดกลางทางคือไม่มีแผลด้วยโอ้โหไปติดเกาะสภาพแบบ ตอนแรกเลย <laughs> โอเคอย่างน้อยก็ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ไปนะผมจะแบกกล่องพวกนี้แหละไปนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราลงก่อน อ่า เดี๋ยวหาที่จอดฮอแบบเทพๆไปก่อน <laughs> ไม่ต้องไปใกล้บ้านโอเค ลงแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการในการกับเราในครั้งนี้ในเรานะครับ <laughs> ใครที่จะไปกับเราโปรด รัดเข็มขัดแน่นแล้วก็เอาเชือกมัดตัวเองไว้ด้วยนะไม่งั้น ได้ตกแน่ <laughs> โอเคเดี๋ยวทำเครื่องกรองสักนิดหนึ่งนะก็คือ มันไม่พอถังน้ำมันก็ไม่เยอะจักเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นี่ เดี๋ยวไปดูที่กรองก่อน แต่ไม่ว่ามันใช้เยอะพอสมควรนะ เออนั่นไงฮะหินอ้าหินผมมีหินมี ไม้สติ๊กมีเชือกสอง เอาไว้แบบไอ้ยากๆก่อน ไอ้ครับไม่ไม่พอครับไม่พอหินผมจำได้ว่าฟาร์มมาอยู่นะ ครับ ฟาร์มไว้แถวไหนนี่ฮะ ยังไม่พออีก เก็บไปด้วย เอาไว้ข้างๆกันเลยดีป่ะ ไว้ข้างๆกันได้เลยเด้อ ประมาณนี้ เอาติดไม้ โอเค แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไม้แพงเหรอ สติ๊กเชือกซองโอเค ทิ้งทิ้งไว้ก่อน สติ๊กสี่เชือกสองเฮ้ยเดี๋ยวเออไปวางรวมกันเลย นี่วางไว้ตรงนี้มันก็คับทีเดียวเลยฮะ แล้วก็เชือกเออเชือกโอเคครับหมดเลยดีกว่า <laughs> ครบฮะ เชือกสองไม้แพงสองไม้แพงมีอยู่ หนึ่งอันไม้แพง ตามจริงอ่ะไอตัวเกมเขาให้เราทำ ที่ทำไม้แพงนะแต่เราแหกกฎ <laughs> ไม่ทำอ่ะเอาดิ เออเลี้ยวไงฮะ เราไม่ทำอ่ะฟาร์มเอามาก็แบบโคตรเยอะแล้วไม่รู้จะใช้ทำอะไร ขาดอะไรมันก็ครบแล้วนี่ ทำไมคาบในตัวไม่ได้ต้องกี่คาบนี้เร็วเลย เขียมันหมุนได้ปะ เฮ้ยเอ้ยหมุนได้ดิเออ เฮ้ยไอ้นี่ไว้ข้างหน้าดิ เอา โป๊ะเช่เรียบร้อยอะทำการ กองบัตรเดี๋ยวนี้ ไป บอกเลยฮะน้ำมันต้องไม่ขาดสักสี่ถังอ่ะมีเท่าไหร่ในนี้คือผมกล้องหมดอะเอาบอกเลย <laughs> อือคือจะแบบว่า เอาปืนมันเตรียมเลยนี่วะ จะไปทั้งๆแบบน้ำมันไม่มีก็ชิบหายกันพอดี ปั๊บเรียบร้อยฮะที่กองเราก็มีสองอันแล้วผมว่าผมต้องปลูกไอ้โปเตโต้เพิ่มไหม เออ แต่กองดินเรามีอยู่จำได้ ป้ามอยู่ฝั่งนี้ฮะเรายังขุดไม่หมดเลยปลาฉลามมันกวนอ่ะ เดี๋ยวไอ้แปลงผักมันใช้อะไรบ้าง แปลงผักไม่ต้องใช้ดินดิ เออใช้ไม้แพงอย่างเดียว ดู โอเคแต่เราค่อยขยายเดี๋ยวรอให้โปเตโต้มันโตก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้มันยังไม่โตสักอันเลยนะฮะยังไม่เติมใจเติบโต <laughs> โอเคแล้วก็ภารกิจไปตามหาบอสนะคือผมคงต้องไว้ที่หลังแล้วแหละนะไว้ที่หลังอีกแล้วที่หลังอีกแล้ว <laughs> ยังไม่เจอสักทีนะก็คราวหน้าผมว่าน่าจะเจอแบบจริงๆจังๆแล้วเพราะตอนนี้เรามีฮอที่แบบขับแล้วมันจะดูทิศทางได้ด้วยไม่ต้องไปสนรุ่นสนนี่นะฮะเออ โอเคงั้นไว้เรามาต่อกันใน part หน้าเลยแล้วกันกับการตามหาบอสทั้งสามตัวนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเจอไหมอันนี้ก็ไว้ว่ากันทีหลังครับโอเคก็สำหรับ part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ